สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Inside Sports เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ต้องลุ้นอะไรกันต่อไปแล้วสำหรับทางด้านชาบี้เออร์นันเดส ผู้จัดการทีมของ barcelona โดนปลดออกจากตำแหน่งเป็นที่เรียบร้อยครับ แต่ว่าจะได้ลงคุมเกมนัดสุดท้ายก่อนนะครับ สุดสัปดาห์นี้ แล้วหลังจากนั้นครับ เขาก็จะไม่ได้เป็นผู้จัดการทีมของสโมสร barcelona อีกต่อไป ก็ยืนยันออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ต้องบอกเลยนะครับ เอาว่า พูดในฐานะเป็นกลางนะนะครับ บางคนก็บอกว่าเอออาจารย์นี่แฟนบาร์ซ่าบ้างละ บางคนก็บอกว่าอาจารย์แฟนบอลเรอัลมาดริดบ้างละนะครับ แต่ว่าคนที่ติดตามอาจารย์มาตลอดจะรู้นะครับว่า อาจารย์นี่เป็นแฟนทีมไหน แต่ว่าไม่ได้ไป ปิดกั้นทีมไหนนะ ก็สามารถทำข่าวได้ทุกๆทีมนะครับ อาจจะเน้นทีมไหนมากเป็นพิเศษ แต่ว่าจะหนักไปทางลีกในสเปนซะมากกว่านะครับ อันทีนี้คือถ้ามองตรงนี้นี่อาจารย์มองว่า barcelona นี่ปฏิบัติกับชาบี้ไม่ถูกต้องครับ เป็นการกระทำที่ไม่เป็นมืออาชีพ ก่อนหน้านี้ทางด้านชาบี้เขาออกมาบอกนะครับว่าเขาจะออกจากตำแหน่งหลังจากจบฤดูกาลนี้ แต่ว่าหลังจากนั้นเป็นฝั่งของ barcelona ครับ ได้มาร้องขอกับเขามีการพูดคุยกับเขานะครับ ตกลงกันใหม่ แล้วก็ให้เขานี่อยู่คุมทีมต่อไปนะครับ อย่างน้อยก็จนกระทั่งสิ้นสุดฤดูกาลหน้า แต่ปรากฏว่าพอช่วงปลายเดือนเมษาครับ หลังจากที่ barcelona นี่ไม่สามารถจะคว้าแชมป์ลาลีกาได้ ไม่สามารถที่จะได้ไปต่อในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก บาร์ซ่าก็ตัดสินใจครับว่าปลดชาบี้ออกจากตำแหน่ง คือจริงๆแล้วตัวของเขาออกมาบอกนะครับว่าถึงแม้จะได้แชมป์ลาลีก้าได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยังไงเขาก็ไม่คุมนะครับเขาต้องการที่อยากจะลงจากตำแหน่งแล้ว แต่ว่า barcelona ไปร้องขอ แต่พอหลังจากนั้นครับเป็นฝั่งของลาปอต้าไม่พอใจนะครับกับการแสดงท่าทีกับสิ่งที่ทางด้านชาบี้ได้มีมีมีการพูดออกมาเนี่ยก็เลยมีการสั่งปลดทางด้านชาบี้ครับอันนี้มันไม่ถูกต้องอ่ะก็ในเมื่อคุณเป็นคนร้องขอต่อเขาให้เขาอยู่ต่อนะครับ คุณก็ควรจะให้โอกาสเขา เขาก็พูดในสิ่งที่มันใช่อ่ะคือถามว่ามันมีอะไรผิดเพี้ยนไหมมันไม่มีอ่ะ ทีมที่ต้องบอกนะครับว่าหาซื้อนักเตะที่ต้องการแทบจะไม่ได้เลยครับเรียกว่ากระเสือกกระสนน่ะต้องไปยืมคนนั้นยืมคนนี้นะครับ ไปหาซื้อนักเตะราคาถูกๆโอ้โหเน้นถูกเยอะมากเลยนะครับ หรือไม่ก็ไปยืมตัวมานะครับ นักเตะที่ต้องการอยากได้จริงๆนี่คือหามาไม่ได้นะครับ เพราะว่าติดปัญหาในเรื่องของฐานะทางด้านการเงิน แต่ชาบี้ก็สร้างตำนานนี่คืออดีตตำนานนักเตะคนหนึ่งของสโมสร มาเป็นผู้จัดการทีมพาทีมคว้าแชมป์ลาลีก้าทั้งที่ต้องบอกนะครับว่าทีมนี้แหมเรียกว่าไม่มีความพร้อมเลย แต่ว่าก็พาทีมประสบความสำเร็จครับ สุดท้ายแล้วก็โดนเด้ง โดยทางด้านฝั่งของลาปอต้านะครับได้ออกมาประกาศว่าขอบคุณชาบี้สำหรับงานของเขาในฐานะโค้ชนะครับเส้นทางอาชีพนักเตะและก็กัปตันทีมที่ยอดเยี่ยมมากๆ ขอให้เขาโชคดี คนที่จะเข้ามาคุมทีมนะครับก็ค่อนข้างจะ confirm แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คือทางด้านฮันซี่ฟลิกนั่นเองครับซึ่งก็ได้มีการแจ้งข่าวไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับว่าได้มีการพูดคุยกับบาร์เซโลนาไปแล้วนะครับตกลงคุมทีมกันสองปีครับ โดยมีรายงานข่าวนะครับว่าฝั่งของลาปอต้านี่นี่มาจากท่านดีอาริโออาร์สนะครับระบุว่าก่อนที่จะมีการ confirm ให้ฮันซี่ฟลิกนี่เข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ฝั่งของลาปอต้านี่ก็ได้มีการพูดคุยกับทางด้านมาร์คแองเดรแทร์สไตเกนนะครับแล้วก็อิคายกุนโดกันสองนักเตะทีมชาติเยอรมันครับซึ่งก็เคยอยู่ภายใต้การคุมทีมของฮันซี่ฟลิกนะครับตอนที่ฮันซี่ฟลิกเนี่ยเป็นบุนเดสเทรนเนอร์ก็สอบถามความคิดเห็นนะครับว่าเป็นยังไงนอกเหนือจากนั้นก็ยังได้มีการพูดคุยกับทางด้านเลวานด้วยเลวานนี่ก็ประสบความสำเร็จนะครับตอนที่ฮันซี่ฟลิกเนี่ยคุมเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับ หลังจากที่ทั้งสามคนนี่มองในทิศทางที่เป็นบวกนะครับฝั่งของลาปอต้าก็เลยตัดสินใจง่ายขึ้นครับว่าอ้าวโอเคงั้นก็เอาทางด้านฮันซี่ฟลิกนี่แหละครับเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มีการตัดสินใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในการที่จะคว้าตัวโคเซลู ศูนย์หน้าที่ถูกยืมตัวมาอยู่กับทางด้านเรอัลมาดริดเข้าสู่ทีมครับในซัมเมอร์นี้ตอนนี้นี่เขายังคงเป็นนักเตะของทางด้านเอสปันยอนอยู่นะครับ โดยแมนยูนี่ตัดสินใจว่าจะซื้อโคเซลูก่อนที่เรอัลมาดริดนี่จะใช้ออปชั่นในการซื้อขาด ก็มีการพูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเยอะมากๆนะครับภายในสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากทางด้านเซอร์จิมเนี่ยเข้ามาถือหุ้น ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับก็เตรียมที่จะมีการแต่งตั้ง ซี อี โอ คนใหม่นะครับ Sporting Director คนใหม่ครับมีการเปลี่ยนแปลงต่างๆนานามากมายนะครับรวมกระทั่งถึงกับพวกนักเตะทั้งหลายด้วยก็จะเก็บเอาไว้แค่ทางด้านไมนูนะครับฮอยลุนแล้วก็กานาโช โดยทางด้าน Red Devil นี่ก็เตรียมที่จะมีการซื้อนักเตะเข้าสู่ทีมจำนวนมากนะครับและแน่นอนนะครับพวกเขาก็ต้องการอยากจะได้นักเตะในตำแหน่งศูนย์หน้าด้วยฮอยลุนกับมาคารัตฟอร์ดนี่สองคนฤดูกาลนี้ยิงประตูรวมกันแค่สิบเจ็ดประตูเท่านั้นเองต้องบอกนะครับว่าต่ำมากๆครับ รายงานในสื่อในสเปนนะครับบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่เตรียมที่จะมีการยื่นข้อเสนอ super offer ให้กับศูนย์หน้าวัย สามสิบสี่ ปีที่ถูกยืมตัวมาอยู่กับเรอัลมาดริดจากเอสปันยอน โคเซลูยิงไปทั้งหมด สิบแปด ประตูนะครับจากการออกสตาร์ท สิบแปด เกมในทุกรายการทุกการแข่งขันในฤดูกาลนี้ครับจริงๆแล้วนี่เขาลงเล่นทั้งหมด สามสิบ เกมนะครับคว้าแชมป์ลาลีก้ามาแล้วนะครับแล้วก็พาทีมนี่เข้าชิงชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเตรียมที่จะลงสนามพบกับทางด้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ โดยแมนยูนี่กะว่าจะมีการยื่นข้อเสนอนะครับสองปีให้กับโคเซลูพิจารณาพร้อมกับค่าเหนื่อยอยู่ที่ฤดูกาลละห้าล้านยูโร net net โหดูสิครับห้าล้านยูโร net net กับนักเตะที่อายุ สามสิบสี่ ปีและพวกเขานี่เตรียมที่จะมีการยื่นก่อนที่เรอัลมาดริดจะใช้ออปชั่นในการซื้อขาดโคเซลูครับ ค่ำคืนนี้นะครับตามเวลาบ้านเราสามทุ่มครับศึก เอฟ เอ คัพรอบชิงชนะเลิศแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเตะกันที่สนามเวมบลีย์ ก็เรียกว่าเป็นถ้วยสุดท้ายแล้วนะครับของในอังกฤษครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่ก็เพิ่งจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาได้นะครับนัดสุดท้าย นอกเหนือจากศึก เอฟ เอ คัพรอบชิงชนะเลิศแล้วนะครับยังมี เด เอฟ บี โพคารอบชิงชนะเลิศด้วยนะครับคืนนี้นะครับตีหนึ่งไกเซอร์สลาวเทนพบกับทางด้านไบเออร์เลเวอร์เซนต้องมาดูนะครับว่าเลเวอร์นี่จะสามารถคว้าแชมป์ เด เอฟ บี โพคาได้หรือเปล่าครับจะสามารถคว้าดับเบิลแชมป์ได้หรือเปล่าพลาดไปแล้วนะครับทริปเปิลแชมป์ตอนนี้ก็ลุ้นดับเบิลแชมป์ครับหรือว่าอาจจะยังแฮงมาจากเกมกลางสัปดาห์หรือเปล่าอ่ะอันนี้ต้องมาช่วยกันลุ้นต่อนะครับสำหรับแฟนบอลของไบเออร์เลเวอร์เซนแหมมาสูญเสียสถิติไร้พ่ายซะได้ครับ เอาเรามาพูดถึงคู่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้กับแมนยูนะครับไปฟังทางฝั่งของริโอเฟอร์ดินานด์แล้วกันนะครับอดีตตำนานกองหลังของทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ออกมาทำนายครับผลการแข่งขันในเกมดังกล่าว โดยเขาไม่เชื่อนะครับว่าแมนยูนี่จะสามารถเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ เขาบอกนะครับว่าหลังจากที่ได้เห็นมาแล้วนะครับในฤดูกาลนี้สองเกมที่ผ่านมาคือแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่คือพวกเขาเหนือกว่าเห็นเห็นน่ะผมไม่มีความมั่นใจเลยนะนี่น่าจะบอกว่าผมนี่มีความเชื่อเลยว่าแมนยูมีโอกาสน้อยมาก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  ในการที่จะคว้าแชมป์รายการนี้ครับโหใช้ very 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 small chance ครับถึงแม้ว่าจะสนับสนุนแมนยูมาตลอดนะครับแต่ว่าก็คือแหมคือเห็นเห็นนะครับว่าเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเวลานี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะยากลำบากก็คงจะต้องรอคอยปาฏิหาริย์นะครับจากนักเตะอย่างทางด้านบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับหรืออย่างเช่นทางด้านกาลาโชซึ่งก็อาจจะสามารถช่วยพลิกเกมได้ ในขณะที่ฝั่งของแกรี่เนวิลอ้าวไม่อันนี้ไม่เชื่อครับเขาบอกนะครับว่าคู่นี้นี่จะจบลงด้วยการเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งและแมนเชสเตอร์จะสามารถคว้าแชมป์ได้ด้วยการดวลลูกโทษที่จุดโทษอ้าวก็หวังว่าแมนยูนี่จะสามารถยื้อลูกทีมของเป๊ปไปได้นะครับ ฤดูกาลนี้นี่เจอกันมาสองครั้งนะครับในลีกปรากฏว่าทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่เอาชนะแมนยูรวมสกอร์นี่คือ หกหนึ่ง นะครับ สามศูนย์ กับ สามหนึ่ง แล้วถ้าหากว่าพวกเขาทำได้นี่พวกเขาจะกลายมาเป็นทีมแรกในอังกฤษ ที่สามารถจะป้องกันแชมป์ เอฟ เอ Cup นะครับแล้วก็สามารถจะป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ไม่เคยมีทีมไหนทำมาก่อนนะครับคว้าดับเบิลแชมป์มาฤดูกาลที่แล้วและฤดูกาลถัดมาก็สามารถที่จะคว้าดับเบิลแชมป์ได้อีกแต่ว่าฤดูกาลที่แล้วนี่ทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเขามากกว่าดับเบิลแชมป์ครับ ส่วนความพร้อมของนักเตะทั้งสองฝั่งนะครับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่ก็มีแค่ทางด้านแอเดอร์สันนะครับผู้รักษาประตูที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บนะฮะที่ฝั่งของแมนยูนี่มีแฮร์รี่แม็กควายนะครับเราเล่นไม่ได้ลุคชอแล้วก็รวมถึงทางด้านไทเรนมาราเซียด้วย ส่วนตัวจริงของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผู้รักษาประตูเป็นออเตก้านะครับก็หลังเป็นกวาดิโอแห่นักเตะที่แอบแลบขึ้นมายิงประตูบ่อยเหลือเกินนะครับในช่วงระยะเวลาหลังๆที่ผ่านมา โรเบนดิอาสอาคันจีแล้วก็คายวอลเกอร์ครับโควาซิชครับโรดรีฟิลโฟเดนโอ้โหคนนี้น่ากลัวครับน่ากลัวกว่าเออร์ลิงฮาแลนด์อีกในเวลานี้ครับเควินเดอบรอยแล้วก็แบร์นาโดซิลวาครับหน้าเป้าเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์แบร์นาโดซิลวาดีดูดีๆด้วยนะครับว่าเกมนี้นี่จะเป็นเกมสุดท้ายของเขาภายใต้สีเสื้อของแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือเปล่าปารีสแซงต์แชร์แมงนี่คือต้องการอยากจะได้เขาอยู่แล้วนะครับรวมถึง barcelona ด้วย ฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผู้รักษาประตูเป็นองเดรโอนาน่าครับแหมผู้รักษาประตูที่สร้างสถิติเสียประตูเยอะเหลือเกินครับเอาไปเปรียบเทียบเลยว่า messi ยิงฤดูกาลหนึ่งเนี่ยโหถล่มทลายแต่ว่าโอนาน่านี่ฤดูกาลหนึ่งก็เสียประตูถล่มทลายด้วยเช่นเดียวกันครับ ก็หลังมีอารอนแวนพิซาก้านะครับราฟาเอลวารานลิซันโดมาร์ติเนสนะครับแล้วก็เดียโก้ดาโลครับ ขยับขึ้นมาตรงกลางนี่ก็เป็นทางด้านคาซิมิโร่กับไมนูครับแนวรุกครับเป็นทางด้านอามาดเดียโลบรูโน่ฟอร์นันเดสกานาโชแล้วก็หน้าเป้าครับเป็นทางด้านลาสมุสฮอยลุน สื่อเมืองนอกนะครับโฮสกอร์นี่ฟันธงครับว่าเกมนี้ชัยชนะจะตกเป็นของทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับสามประตูต่อหนึ่ง ส่วนอัตราต่อรองที่ทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้จะสามารถคว้าแชมป์ได้นี่โหเรียกว่าคนละเรื่องกับแมนยูครับห่างกันนี่ก็บอกนะครับว่าหกเท่าเลยนะครับเรียกว่าเทไปทางทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ทั้งนั้นเลยครับเกมนี้มาดูนะครับว่าแมนยูดีจะสามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้หรือเปล่าครับ และก็พบกับ Inside Sports ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ